ดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องช่อมาลีวันนี้คลิปนี้เจ๊ยบจะอยากจะ รีวิวการที่มาอยู่ที่นี่ปีหนึ่งเราก็ต้องทำ เองกับทุกอย่าง ไม่ว่า จะเป็นการทำกับข้าว เดินทาง แล้วก็เรียนภาษา สิ่งที่เจี๊ยบทำไม่ได้ก็คือการกรอกแบบฟอร์มยังไม่เก่ง เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างจะเป็นทางการ ก็คุณสามีก็จะช่วยทำให้ ก็วันนี้ก็เจี๊ยบจะต้องหน้าที่ก็คือต้อง ตัดหญ้าให้คุณย่าก็คือหน้าบ้านจะมีสวนแล้วก็หลังบ้าน หน้าบ้านจะมีสวนเล็กๆ เราก็จะเป็นคนตัดเพราะว่าท่านแก่แล้ว สิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำเราก็ต้องมาทำเองที่นี่ เพราะว่าจ้างคนค่อนข้างจะแพง แล้วก็ เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง ดอกไม้ต้นไม้ต่างๆ ที่คุณย่าปลูกไว้ว่าชื่ออะไรที่เราไม่เคยเรียนรู้มาค่ะ วันนี้เจ๊อยากจะแนะนำเรื่องการปลูกต้นไม้ ของที่นี่ใช้ระยะเวลากี่ปีถึงได้ต้นขนาดนี้ ก่อนที่จะตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวเจ๊จะแนะนำเรื่องต้นไม้ที่คุณย่าปลูก เอาไว้ว่ากี่ปีถึงได้ต้นขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้มันหมดดอกไปแล้ว มันหมดหน้าสปริงไปแล้ว มันเข้าหน้าร้อนแล้วก็ยังอาจจะไม่เห็นดอกมัน แต่ว่าเดี๋ยวจะ โชว์ในฤดู สปริงที่ดอกมันเบ่งบาน ดอกมันจะสวย แล้วสวนจะสวย เพราะคุณย่าเตรียมดอกไม้ที่จะปลูก ไว้เยอะ ทีนี้ท่านก็แก่แล้ว ปกติสวนจะสวยมาก แต่วันนี้ เจ๊ก็จะโชว์เท่าที่มีอยู่ เพราะคุณย่าก็อายุเยอะทำไม่ได้ ก็จะมีป้ามาช่วยเป็นบางครั้ง แต่ว่า ก็ไม่ได้มาบ่อย เพราะว่าคุณป้าก็สุขภาพไม่ดี มาค่ะ มาชมกันว่าดอกอะไรที่เจี๊ยบรู้จักมันบ้าง เผื่อจะได้เก็บความรู้ว่า อ๋อ ดอกอันนี้คือช่องช่อมาลีเคยแชร์ เคยพูดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะ ไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ต้นแรกดอกมันจะเหมือนดอกกุหลาบนะคะ ต้นเนี้ยก็คือ คาเมเลีย คาเมเลียเนี่ยจะมีหลายหลากสี หลากหลายสีสันมาก มีสีขาว สีแดง สีชมพู สีโอรส อย่างเงี้ยค่ะ คาเมเลียตรงนี้ ก็จะปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะคะ คุณย่าจะปลูกไว้หน้าบ้าน มันจะออกดอกช่วงสปริงประมาณนี้ค่ะ ก็จะ ออกดอกสวยงามมาก ต้นขนาดเนี้ยสูงประมาณ2 เมตรครึ่งเนี่ย คุณรู้ไหมว่าปลูก ใช้เวลาปลูกกี่ปี คุณย่าปลูกประมาณ 40 ปีนะคะ เนี่ยกว่าจะได้ต้นขนาดเนี้ย เนี่ยจะแพนให้ดู เนี่ย คาเมเลียนี่ปลูก เกือบ40 ปี เพราะว่าคุณแม่ ตั้งท้องคุณสามี แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ตอนที่ตั้งท้องแล้วคลอดคุณสามีได้ประมาณ2 หรือ 3-4 ปีนี่แหละค่ะ คุณย่าจำไม่ได้แต่ว่า น่าจะ40 กว่าปีเนี่ยได้ต้นขนาดเนี้ยเนี่ยค่ะ นี่คือต้น ดอกมันก็ที่จะบอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คาเมเลียนี่ มีหลายสายพันธุ์ แล้วก็ มีหลากหลายที่ สี อันนี้จะคล้ายๆดอกกุหลาบ เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่คือตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนมันก็จะใบดอกมันก็จะร่วงโรยลงไปหมดแล้วนะคะที่เห็นน้ำตาลน้ำตาลนะ เห็นไหมคะเนี่ย ดอกมันก็จะร่วง ลงไปหมด นี่คือเรามีสวนไม่เยอะเพราะว่า บ้านที่อังกฤษค่อนข้างจะแพงมากก็ว่าได้ นี่นะคะเนี่ย อันนี้ถ้าเจี๊ยบจะไม่ผิดน่าจะเป็นสีครีมแมกโนเลียสีครีม อันนี้ก็จะเป็นสีโอรส แล้วก็อันนี้สีชมพู shocking pink แล้วก็สีแดงประมาณนี้ค่ะ ก็ได้เรียนรู้ไปคาเมเลียแล้วค่ะ หนึ่งดอกที่จะเริ่มรู้จักแล้วก็ต้นใหญ่ๆนั่นน่ะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยน่าจะปลูก ก็นานพอสมควรเหมือนกันแมกโนเลีย คาเมเลียก็แมกโนเลียเนี่ยจะเป็น พืช ยืนต้นสามารถเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ใหญ่กว่านี้เวลาออกดอกหน้าสปริงดอกจะสวยสีชมพูแต่มีหลากหลายสีเมื่อก่อนกิ๊บคิดว่ามีแต่สีที่บ้านนี่สีชมพู ชมพู shocking pink ชมพูหวานๆนะคะ นะ อันนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นค่อนข้างจะสูง นี่ก็ อันนี้ก็ คาเมเลียเหมือนกันแต่คนละสี นะคะ มาดูตรงนี้นะคะอันนี้คุณย่าออเดอร์มา ที่จะปลูกลงดิน ก็จะมี โลบิเลียอันนี้โลบิเลียสีม่วงสวยมากค่ะนี่โลบิเลีย แล้วก็จะมี บีโกเนีย อันนี้คือบีโกเนียนะคะสีชมพูแดงออกแดงอ่ะ สีม่วงคือโล บิเลียถ้าจะจำไม่ผิดโลบิเลียมันเขียนบอกว่าโลบิเลียอยู่เพราะว่าอันนี้มันบอกว่าดอกอะไรอยู่ บิโกเลียโลบิเลียแมกโนเลียลงท้ายด้วยเลียเยอะ เจ๊ก็ได้เรียนรู้ เรื่องดอกไม้เพิ่ม เนี่ยค่ะแล้วก็มีอันนี้ก็คือ จะไม่รู้ว่าต้นอะไรมาถามคุณย่า แล้วก็จะมี อันนี้ที่จะเตรียมลงกระถางไว้หน้าบ้านนี่ก็คือ ถ้าจะไม่ผิดก็คือพิมโรสไหม น่าจะใช่อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็จะค่อยๆเรียนรู้ได้รู้ว่าคือใช้เวลาแต่ละต้นมันก็ มีอายุสั้นบางพืชบางพันธุ์บางตัวก็ ใช้เวลาในการปลูกค่อนข้างยาว เนี่ยคือหน้านี้เป็นหน้าที่ทำสวน ก็จะต้องช่วยกัน เพราะว่าข้างในเนี่ยที่ประตูเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์เรื่องสวน ก็นั่นก็คือสวนหนึ่งเพราะคุณย่าชอบทำสวนเนี่ย ต้นไม้ที่ เนี่ยขึ้นข้างกำแพงรั้วบ้านอย่างเงี้ยคุณย่าปลูกไว้ ก็คงจะหน้าที่คุณสามีเพราะเป็นงานใหญ่ ก็คงมาตัดประมาณนี้แหละค่ะ ต้อง ตัดเองอย่างเงี้ยค่ะเป็นหน้าที่เพราะว่าคุณย่าเป็นคนที่จะต้องอยากปลูกเองเพราะคุณย่าเป็นการออกกำลังกายด้วย ก็ เริ่มตัด ไม่ได้ทำนานก็ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เพราะเราก็ออกจากบ้านมาที่พูดนั่นแหละตั้งอายุ17มาสู้ชีวิต อย่าท้อนะคะใครที่ขนาดเจี๊ยบ50แล้วจะยังต้องสู้ มาเรียนรู้ใหม่ๆอย่าบอกว่าไม่สายหรอกค่ะถ้าเราคิดได้แล้วก็ทำมันซะ ถึงแม้ อดีตก็คือบทเรียนนั่นแหละก็คือ ครูนั่นแหละค่ะ จะว่าอดีตจะมีอดีตเยอะแยะแต่ยังไม่อยากจะเล่าตอนนี้ ทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วก็ เป็นอุทาหรณ์สอนใจหลายเรื่อง เนี่ย อะไรที่เราไม่ชำนาญเราไม่ทำแล้วก็หัดทำ ก็ตัด มันก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าคุณย่ามีกรรไกรที่คมให้ อยู่นี่ต้องทำเองทุกอย่างนะคะเรา เพื่อมันค่อนข้างค่าครองชีพค่อนข้างจะสูงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้ประหยัดช่วยสามีประหยัดด้วยเพราะว่าตอนนี้สามีทำงานคนเดียว ไหนจะ ช่วยเราจ่ายบิล ที่เมืองไทย ไหนจะ เจียดเงินไปให้หลานสาวเรียนหนังสือ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟของบ้านค่ากับข้าวอย่างเงี้ย อาทิตย์นึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะคิดเป็นเงินไทยเรา3คน เรา2คนค่ะเพราะคุณย่าจะท่านจ่ายเอง ก็แล้วก็เราต้องกินข้าวข้างนอกที่เจี๊ยบลงคลิปกินข้าวข้างนอกบ่อยๆไม่ใช่ ร่ำรวยอะไรแต่เรา ก็อยากจะ ให้สามีรีแลกซ์เงี้ยทำงานที่บ้านนะจะเข้าใจเลยว่า เพราะว่าสามีเป็นโรคซึมเศร้าที่จะพูดให้ฟังนั่นแหละเดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟังคลิปต่อไปถ้าใครกดติดตามเจี๊ยบ จะรู้ว่าการรักษา คนที่เป็นโรคเนี้ยต้องรักษายังไง อันนี้เจ๊ยบก็ได้ความรู้มาจากพยาบาลที่ใกล้ตัวสามี ใกล้ที่ดูแลสามีมา เป็นระยะเวลานาน เพราะว่ามันเกิดจากเราด้วยที่ทำให้เขาเป็นซึมเศร้าเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่ผ่านมา นั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เราต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่เราสร้างไว้อะไรอย่างเงี้ย เราทำไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย นั่นแหละเป็นเหตุหนึ่งที่จะต้องกลับมาอยู่กับสามี อยู่กับแฟนที่เรา จะ รู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดหลายอย่าง ก็เลยกลับมา นี่แหละค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่มี ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่มีใครไม่ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ทำความผิดหรอกค่ะ ไม่มีใครเดินก้าวถูกก้าวได้ตลอด ก้าวแบบไปข้างหน้าได้ตลอด บางทีก็ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ผิดพลาดมั่ง แต่ขอให้เราจิตใต้สำนึกเราเป็นคนที่แบบ ดีพอประมาณนี้อาจจะไม่ดี 100% 100% อย่างเงี้ยอาจจะดีสัก 70-80 อย่างเงี้ยไม่มีใคร perfect หรอกบนโลกใบนี้คิดว่า คนจนคนรวยหรือว่า ยากดีมีจน ทุกคนก็ล้วนแต่มีปมมี อดีตทั้งนั้นทั้งดีทั้งไม่ดี อย่าคิดว่าทุกคนจะต้อง perfect หมดมันก็ไม่ใช่ เนาะ นั่นแหละค่ะ จะว่าถ้าคนเราคิดจะ แบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเงี้ย เราทำได้ถ้า เราคิดจะทำแล้วเราลงมือทำไม่ใช่คิดอย่างเดียว นั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่เราจะเปลี่ยนแปลง ก็ ที่จะมาอยู่นี่ปีหนึ่ง สิ่งที่จะได้ก็คือนั่นแหละ ได้ภาษาเพิ่มขึ้น ได้รู้คำนบธรรมเนียมประเพณีนิสัยคนอังกฤษและรู้ประวัติศาสตร์ เรื่อยๆคือยังไม่เก่งแต่คนอื่นที่เขาเก่งเขาอาจจะพูดในช่อง ให้รู้ได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ๊ก็พูดผิดพูดถูกก็แย้งมาคอมเมนต์มาประมาณเนี้ยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจะน้อมรับเสมอว่าสิ่งที่จะพูดไปนั้นมันไม่ถูกนะต้องมีนะเพราะว่าเราก็มาเพิ่งอยู่ปีนึงภาษาอังกฤษก็ยังไม่คล่องอยู่แค่ A2 ภาษาอังกฤษเจี๊ยบอ่ะจะพูดตรงๆไม่อายอย่างเงี้ยทั้งๆที่เจี๊ยบมีโอกาสกว่าคนอื่นอีกเพราะจะรู้จักฝรั่งมาเนี่ย เกือบ ตั้งแต่อายุ 26 25 ก็ 25 ปีที่รู้จักฝรั่งมาก็แต่จะไม่คิดจะเรียนภาษาไงไม่คิดจะหาความรู้ใส่ตัวเองเรื่องภาษาก็เลยเป็นอย่างเงี้ย แล้วเรามีโอกาสเยอะแยะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังคลิปต่อไปว่าโอกาสอะไร โอกาสมากมายเข้ามาในชีวิตแต่เราไม่เอามันตรงนั้น ก็เสียดายอยู่ แต่ก็ต้องทำใจเพราะมันผ่านมาแล้ว ก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็เตือนใจเราสำหรับคลิปนี้เจ๊ยบก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจ๊ยบจะอัดคลิปต่อไปให้ดูว่าจะทำอะไรมั่งนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมวิดีโอนะคะ Thank you everybody to watching my video. Thank you very much.